โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะผมนุกนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว DX Lion VISTAMP นั่นเองนะครับผมสำหรับ VISTAMP ชิ้นนี้นะฮะก็จะเป็น VISTAMP ที่กักเก็บพลังของไลออนหรือสิงโตเอาไว้นั่นเองและนอกจากที่มีพลังของสิงโตกักเก็บเอาไว้แล้ว VISTAMP ชิ้นนี้ก็ได้มีการนำเอาดีไซน์ของมาสค์ไรเดอร์คนแรกแห่งยุคเฮเซอย่างมาสค์ไรเดอร์คูกะมาเป็น ref ในการดีไซน์ร่างนี้ด้วยนั่นเองเมื่อมาสค์ไรเดอร์ รีไวซ์ได้ใช้ VISTAMP ชิ้นนี้แล้วล่ะก็เขาก็จะเปลี่ยนร่างเป็น มาสค์ไรเดอร์ รีไวซ์ Lion Genome ร่างสิงโตที่มีดีไซน์คล้ายคลึงกับมาสค์ไรเดอร์คูกะเลยนั่นเองนะครับผม สำหรับ VISTAMP ชิ้นนี้ก็จะมีโทนสีเป็นสีแดงตัดกับสีเหลืองนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นโทนสีที่บ่งบอกได้ถึงมาสค์ไรเดอร์คูกะได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะฮะด้านหน้าของ VISTAMP นั้นก็จะมีรูปร่างของสิงโตสลักเอาไว้อยู่และหากว่าเราดูตรงข้างหลังของสิงโตดีๆแล้วล่ะก็จะเห็นได้ว่าตรงชิ้นส่วน part ใสสีเหลืองนั้นจะมีภาพหน้าของมาสค์ไรเดอร์คูกะแอบสลักเอาไว้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับ DX Lion Vistamp ชิ้นนี้นั่นเองนะครับผมก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยชิ้นส่วนใสของ VISTAMP ชิ้นนี้นั้นจะออกมาในโทนสีเหลืองซึ่งเป็นโทนสีที่สว่างดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าไฟ แอล อี ดี ของ VISTAMP ชิ้นนี้เนี่ยดูจะสว่างแล้วก็สวยสดงดงามกว่า VISTAMP ชิ้นอื่นๆเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก่อนแล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า เอาละฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราก็ได้แม่เหล็กติดตู้เย็นมาทั้งหมดเจ็ดอันแล้วนั่นเองนะฮะ